ทำไมเราถึงกลัวความตาย เพราะเรามีความอยาก ตัณหาคือความอยาก ไอ้ตัวอยากนี่แหละทำให้เรากลัวความตาย บางคนกลัวความตายเพราะอะไร เพราะมีภาระอยู่ด้านหลัง ลูกยังไม่โต ลูกยังไม่มีคนดูแลถ้าเราตาย ภรรยาเราจะอยู่ยังไง สามีเราจะอยู่ยังไงถ้าเราตาย พ่อแม่เราที่เฒ่าชะแลแก่ชราอยู่บ้าน ใครจะเป็นคนดูแลถ้าเราตาย ตัณหาใช่ไหมความอยาก ความอยากอะไร อยากให้เขามีชีวิตที่ดี อยากให้เขามีความสุขหลังจากชีวิตที่เราตายไปแล้ว เราสร้างความอยากคือตัณหาอยู่ตลอดเวลาในชีวิตเรา เพราะอะไร เพราะเรากลัวที่ไปหลังความตายว่าเมื่อเราตายไปแล้วคนข้างหลังเราจะอยู่ยังไง จะมีชีวิตต่อไปยังไง เนี่ยไอ้ความกลัวเนี่ยเรียกว่าความอยาก ตัวเนี่ยคือตัณหาความอยาก พระพุทธเจ้าบอกว่าความอยากตัวเนี่ยหรือตัณหาตัวเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ ทุกข์แสนสาหัสทุรนทุรายเลยทำให้เราเนี่ยกลัวต่อความตาย บางคนไม่มีภาระอะไรเลย แต่ก็ยังกลัวตาย เพราะอะไร เพราะเขาไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้า เขาจะตายแล้วต้องไปเกิดเป็นอะไร นี่แหละตัวอันตรายที่สุด <coughs> เพราะในเหตุปัจจัยของการรอคอยการตายเนี่ย จึงเป็นตัวสำคัญที่สุดคือพระพุทธเจ้าสอนให้เราพิจารณาการตายเป็นอารมณ์ รอไปเลย ไม่ต้องไปห่วงใคร พระพุทธเจ้าบอกว่า ภัยเวรในโลกนี้เนี่ยเราสามารถช่วยกันได้หมด อุทกภัยที่เชียงราย เราบริจาคเงินไปช่วยได้ไหมได้ บริจาคเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ไปช่วยได้ไหมได้ ภัยพิบัติจากอัคคีภัย มีคนไฟไหม้เราบริจาคของช่วยเขาซ่อมแซมบ้านทำได้ไหมทำได้ ภัยในโลกเนี่ยช่วยเหลือกันได้หมด แต่พระพุทธเจ้าบอกว่ามีภัยตัวเดียวที่ในโลกนี้ไม่สามารถช่วยเหลือกันได้ มาตาปุกปิกภัยก็ไม่สามารถช่วยกันได้ ต่อให้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติสาโลหิตกัน รักกันจะตายแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเจอภัยพิบัตินี้ไม่มีใครช่วยกัน ไม่มีใครช่วยกันได้ ภัยเดียว ภัยจากความตาย ไม่มีใครช่วยได้ เวลาจะตายจะไปเกิดเป็นอะไร ใครก็ช่วยไม่ได้ จิตสุดท้ายก่อนตายจะเป็นยังไง ใครก็ช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไร เตรียมของตัวเอง ไม่ต้องไปรอให้ใครกุศลธรรมมาให้เรา ไม่ต้องรอใครมาบังสกุลให้เรา เราทำของตัวเราเอง ถ้าเรามัวแต่พึ่งว่าเฮ้ย ฉันไม่มีลูกหลาน เมื่อชีวิตตายไปแล้วลูกหลานจะทำบุญให้ฉันไหม ตายไปแล้วฉันจะเอาอะไรกิน หลังจากชีวิตของความตาย ฉันตายไปจะมีใครมาทำบุญอุทิศประจำปีไหม จะมีใครมาบำเพ็ญกุศลกระดูกกระเดี่ยวให้ฉันหรือเปล่า สงกรานต์จะมารวมกันเพื่อให้ฉันเห็นหน้าเห็นตาลูกหลานฉันไหม ไม่ต้อง ให้เราทำที่ตัวเอง ฝึกในการรอคอยการตายแล้วสร้างบุญฝ่ายกุศล สร้างเหตุปัจจัยฝ่ายกุศลเพื่อให้อะไร เพื่อให้ตัวเราเองสร้างให้เต็มหัวใจ เพราะฉะนั้นกุศลธรรมมาอกุศลธรรมมาไม่ต้องให้ใครมาสร้างให้เรา ไม่ต้องให้ใครมาสวดให้เรา เราสวดของเราเองนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยบางคนอาจจะใกล้ตายแล้วก็ได้ บางคนอาจจะยังไม่ตายก็ได้ บางคนอายุยืนอายุสั้น แต่มันตายหมดไหมมันตายแน่ หน้าที่เราคืออะไร เตรียมเลย ถ้าเรารู้ว่าวันหนึ่งเนี่ย เราจะสูญเสียทรัพย์สมบัติอะไรบางอย่างออกจากชีวิตเราไป ถ้าเรารู้ล่วงหน้า มันจะมีใครไหมที่ปล่อยไปเถอะจะเสียก็เสียแน่นอนมันไม่มีหรือใครทำธุรกิจ ค้าขายมีใครไหมที่รู้ว่าถ้าธุรกิจเรากำลังจะเจ๊งแล้วจะไม่ขวนขวายปล่อยให้มันเจ๊งไปเถอะก็คงไม่มีถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราจะขวนขวายทุกอย่างเพื่ออะไรรักษาทรัพย์สมบัตินั้นไว้ เช่นเดียวสมบัติเดียวที่เรามีได้รักษาได้และติดตัวในชีวิตเราไปได้คืออะไรบุญกับบาป จะเอาอะไรระหว่างบุญกับบาปเลือกเอาการพิจารณาความตายอยู่ทุกวัน รอคอยการตายอยู่ทุกวันนี้เรียกว่าหลักการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จะให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคบริจาคทรัพย์สมบัติพระสถานมากมายมหาศาลแค่ไหนก็สู้กับการสร้างบุญกุศลภายในใจไม่ได้คือการสร้างธรรมฝ่ายกุศล การสร้างธรรมฝ่ายกุศลคืออะไรพระพุทธเจ้าให้เรามีสติรู้อยู่กับลมหายใจรู้อยู่กับ กายในปัจจุบันเรียกว่ากายคตาสติหรืออานาปานสติมีสติหายใจเข้ารู้มีสติหายใจออกรู้มีสติหายใจเข้าพุทมีสติหายใจออกโธ ไม่รู้เคยทำกันหรือเปล่านะแต่พระพุทธเจ้าสอนให้เราฝึกมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ พวกเราเนี่ยมันติดนิสัยอะไร ติดนิสัยชอบคิดอะไรทุกอย่างไปในอนาคต อนาคตจะเป็นยังไงลูกหลานจะเป็นยังไงครอบครัวจะเป็นยังไงบ้านรถจะเป็นยังไงมันคิดไปแต่ในอนาคตแต่เคยอยู่กับปัจจุบันไหมไม่เคยอยู่เลยคิดไปเรื่อยเปื่อยคิดไปตรงโน้นคิดไปตรงนี้พระพุทธเจ้าสอนว่าอนาคต เรากำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้ อนาคตยังไม่เกิดขึ้นหน้าที่เราทำอะไรฝึกอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน ไม่มีใครมาทำให้เราทุกข์ใจได้แต่ถ้าเรามัวจะไปฝังใจอยู่กับอนาคตเราจะทุกข์ใจเพราะอะไร เช่นเรามีลูกเรามีสามีเรามีภรรยา เราปรารถนาและคาดหวังให้ลูกเราสามีเราภรรยาเราได้รับความพึงพอใจตามความพอใจของเราเราสอนลูกเราอยากให้ลูกเราทำอะไรประสบความสำเร็จทำงานมีเงินเดือนดีๆแต่คำถามคือเรียนจบยัง ยังเรียนไม่จบเลยแต่คาดหวังไปแล้วว่าถ้าลูกเรียนจบจะต้องเป็นยังไง ในอนาคตข้างหน้าถ้าเราแก่ตัวไปลูกเราจะต้องกลับมาดูแลเราคำถามคือลูกเราโตหรือยังยังไม่โตเลยแต่คาดหวังไปแล้วว่าวันหนึ่งลูกต้องกลับมาดูแลเราเห็นไหมเรามัวแต่คิดถึงในอนาคตแล้ววันหนึ่งลูกเราสามีภรรยาเราครอบครัวเราทำไม่ได้ตามความพอใจของเราใครทุกข์ เราเองที่เป็นคนทุกข์เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนคิดวางแผนในอนาคต วิธีการรับมือง่ายที่สุดคืออะไรไม่ต้องคิด มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตหน้าที่เราคือทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพราะปัจจุบันคือผลของอนาคตปัจจุบันเป็นอย่างไรอนาคตเป็นอย่างนั้น อาจารย์ยกตัวอย่างเราจะกินข้าว เราอยากจะอิ่ม เวลากินข้าวมันอิ่มในปัจจุบันหรือมันอิ่มในอนาคต มันอิ่มในอนาคตนะไม่ได้อิ่มในปัจจุบันแต่ในขณะที่อิ่มปัจจุบันมันจะเป็นผลของอนาคต เวลาเรากินข้าวเสร็จแล้วเราจะขับถ่ายเลยไหมหรือจะไปขับถ่ายในอนาคต มันจะไปขับถ่ายในอนาคตเพราะอะไรมันต้องผ่านกระบวนการย่อยอาหารใช่ไหมเวลาเรากินข้าวเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นอนาคตเกี่ยวกับเราไหม ไม่เกี่ยวนะมันจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นไปกินข้าวเข้าไปแล้วอิ่มแล้วมันจะไปขับถ่ายตอนไหนเรื่องของมันมันจะเป็นไปตามกระบวนการเหตุปัจจัยของร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าเราทำเหตุปัจจัยในปัจจุบันดีแล้วอนาคตจะเป็นยังไงช่างมันแต่หน้าที่เราคืออะไรทำปัจจุบันขณะให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราต้องฝึกมีสติอยู่กับปัจจุบัน พระเจ้าเลยสอนให้เราเนี่ยมีความสงบซะบ้างด้วยการอะไรนั่งสมาธิวันหนึ่งคืนหนึ่งสัก20นาที30นาทีใครไม่เคยฝึกนั่งเลยลองฝึกนั่งดูเพื่ออะไรฝึกรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ เราเนี่ยวันวันหนึ่งคิดสารพัดเรื่องบางคนก็นั่งนินทาชาวบ้านเรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องของเรานินทามันทั้งวันวันวันไม่ทำหาอะไรนอกจากนินทา บางคนก็ชอบฟังเรื่องชาวบ้านไม่พูดอะไรแต่เก็บข้อมูลเอาไว้อะไรเดี๋ยวฉันไปนินทาต่อในวงต่อไปเก็บข้อมูลเก่ง พวกชอบนินทา ไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่อยู่กับปัจจุบันเลยนะอยู่แต่อะไรอดีตคืออะไรเอาเรื่องไม่ดีในอดีตของคนอื่นแล้วไปเล่าให้คนอื่นฟังเพื่ออะไรความสนุกสนานจะได้เอาไปเม้าท์มอยต่อได้ มันอยู่กับปัจจุบันไหมไม่อยู่เลยมันเอาแต่เรื่องอดีตมาพูดแล้วพูดทำลายใครทำลายคนอื่น แต่ตัวเองชั่วมองเห็นไหมตัวเองชั่วมองไม่เคยเห็นเลยนี่แหละปัจจุบันของโลกนี่เรียกว่าธรรมฝ่ายอกุศล พระพุทธเจ้าให้เราทำอะไรเดินหลีกออกหนีออกให้ไกลจากธรรมฝ่ายนี้ อกุศลก็เป็นธรรมนะบาปก็เป็นธรรมแต่เป็นธรรมฝ่ายบาป เพราะฉะนั้นการเราทำเราพระพุทธเจ้าสอนให้เราทำฝ่ายอะไรฝ่ายบุญ บุญกุศลเราต้องรักษาไว้ให้ดีรักษาไว้ให้มั่นด้วยการฝึกรู้เนื้อรู้ตัวพุทโธติดใจอย่าให้หลุดวันหนึ่งคืนหนึ่งติดอยู่กับพุทโธเนี่ยพุทโธในใจพุทโธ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 เวลามันจะคิดนินทาชาวบ้านพุทโธเลยพุทโธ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 ติดใจปากมันอยากเหลือเกินอยากจะนินทาชาวบ้านปากมันอยากจะด่าชาวบ้านเหลือเกินปากมันจะว่าอยากจะว่าร้ายคนอื่นเหลือเกินถ้าปากมันไม่ดี ถอดรองเท้าตัวเองตีปาก ให้มันรับผลจากการกระทำเลยตีปากถ้าตีตัวเองไม่ได้มานี่เดี๋ยวจะกระโถนตีปากให้เอาไหม เดี๋ยวเคลี้ยงกระโถนใส่เลยนะ เพราะฉะนั้นให้เรามีความรู้สึกกลัวละอายชั่วกลัวต่อความบาปตลอดเวลา เราจำไว้ว่าความลาดเอียงเทเอียงในชีวิตเราส่วนใหญ่เนี่ยมันจะลาดเอียงเทเอียงไปฝ่ายความชั่วความเลวเสมอ เราสังเกตไหม พวกเราเนี่ยมันจะติดว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีแต่ความเป็นจริงเนี่ยเราเนี่ยเลวที่สุดแต่เราเคยยอมรับความเลวของตัวเองไหม ไม่ค่อยยอมรับเรามักจะคิดว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนดีแต่คนอื่นเนี่ยเลวเราเลยชอบพูดว่าอะไรคนอื่นเนี่ยทำไมมันเลวแต่มันยังได้ดีอยู่แต่เราเนี่ยทำไมเป็นคนดีแต่มันกลับได้เลว มันตรงข้ามไปหมดใช่ไหม เราอย่าลืมคนชั่วคนเลวใครจะชั่วใครจะเลววันหนึ่งข้างหน้าต้องได้รับผลจากการกระทำนั้นไม่มีใครที่จะไม่ได้รับผลจากการกระทำทุกคนต้องได้รับผลจากการกระทำนั้นเสมอ